สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมนะครับผมตอนนี้พี่น้องนะครับอยู่กับทางช่องสักพารวย Channel นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมทางสักพารวย Channel นะครับผมพาพี่น้องมาติดตามรับชมเบิงนะครับผมชุดตัวเลขของปู่สารคามนะครับผมพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะครับผมปู่ก็ให้มาถือว่า เร็วนะครับผมจะว่าต่องวดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่นะครับงวดวันที่2นะครับผมพฤษภาคม 2564 นะครับผมเป็นชุดตัวเลขแนวทางนะครับผมเลข 2 ตัวเลข 3 ตัวนะครับพี่น้องของปู่สารคามนะครับผมปู่บอกว่างวดนี้จัดให้หรือว่าคัดให้เน้นๆนะครับผมพี่น้องเนาะ คัดให้แบบเน้นๆนะครับผมพี่น้องนะครับห้ามพลาดนะครับพี่น้องงวดนี้ลองมาติดตามมารับชมกันเบิ่งนะครับผมมักบ่มักกับจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ชุดตัวเลขก็ถือว่าบ่หลายตัวครับผมพี่น้องของปู่สารคามสำหรับงวดนี้นะครับผมเป็นที่ตัวเลขก็ที่ น่าสนใจนะพี่น้องเนาะเป็นชุดตัวเลขถือว่าเป็นเลขที่สวยนะครับผมพี่น้องเนาะจังไดก็ลองนะครับผมลองเข้ามารับชมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องมาติดตามมารับชมกันเบิ่งกันครับผมมาฟังนะครับผมการพูดคุยนะครับผม บอกกล่าวตัวเลขนะครับผมจากทางสักพารวย Channel นะครับผมพี่น้องนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมที่จะเข้ามาติดตามมารับชมเบิ่งชุดตัวเลขของปู่สารคามนะครับผมพี่น้องเขามาแล้วนะครับเพิ่งทั้งพี่น้องใหม่นะครับพี่น้องเก่านะครับเนาะเขามาแล้วนะครับสำหรับพี่น้องใหม่ก็ฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องกดกระดิ่งไว้พี่น้องจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆแนวทางใหม่ๆจากทางสักพารวย Channel เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องนะครับ FC เก่านะครับเขามารับชมนะครับก็จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดให้กำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะฮักแพงคือเก่าครับผม นี่ครับผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมพี่น้องนี่เป็นชุดตัวเลขนะครับผมของปู่สารคามนะครับผม สำหรับเลขของปู่สารคามงวดนี้นะครับ ปู่บอกว่ามีตัวเด่นนะครับมี1มี8นะครับผมมี4เด้อพี่น้องเด้อล่องนะครับมี5มี7มี4นะครับผมพี่น้อง จับคู่นะครับผมก็ให้2ตัว58ล่อง15นะครับผมพี่น้องล่างกับ07นะครับผมแล้วก็78แล้วก็15เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวนะครับ ปู่สารคามไหมาเน้นๆนะครับชุดเดียวเลยนะครับผม758นะครับผมส่วนเลข2ตัวบนนะครับผมปู่สารคามไหมานะครับผม7997นะพี่น้องเด้อสำหรับชุดเลขวิ่งนะครับผมปู่ให้วิ่ง1กับวิ่ง8นะครับผมปู่บอกว่ามั่นใจ1กับ8นะครับผมวิ่งเอาเด้อพี่น้องปู่ว่าเนาะครับเนาะ ส่วนเลขนะครับผมเลข2ตัวนะครับผม07นะครับ78แล้วก็15นี่ก็สามารถซื้อทั้งได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแล้วก็58นะครับผมสามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องก็ลองนะครับผมลองพิจารณาลองรับชมเบิ่งครับผมพี่น้องเนาะมักบ่มักจะว่ากันครับผมคันบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็ลองแคปหน้าจอไว้เพื่อพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึงนะครับผมพี่น้องเนาะ จังไหนก็ฝากนำเนี่ยครับผมฝากพี่น้องกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจทางช่องสากพารวย Channel นำในเด้อพี่น้องครับผม ฮักกันไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินนะครับ หรือว่าบ่าวศักดิ์ก็จะพยายามติดตามหาครับ หาชุดตัวเลขแนวทางนะครับ อาจารย์ไหนดังๆ อาจารย์ไหนแม่นๆ นะครับผม มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่านะครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ